เทคนิคการตั้งค่าเกม Warzone ยังไงให้โปรนั่นเองนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคน อันดับแรกนะครับทุกคน เราไปที่ตั้งค่าก่อนเลยนะครับ แล้วก็ไปที่ควบคุมครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูปุ่มก่อนนะครับทุกคน แล้วก็จะเป็นปุ่มควบคุมที่ผมใช้นะครับผม ประมาณนี้เลย ผมก็เล่น 2 นิ้วบวกไจโรสโคปนั่นเองนะครับทุกคน ผมอาจจะยังไม่ได้ลงคลิปการยิงหรือว่าแมตช์ในเกมนะครับทุกคน คือมันร้อนมากๆเลยนะ ผมบอกเลยว่ากระตุกมากแล้วก็ร้อนมากนะครับ ตอนนี้ผมก็สั่งพัดลมระบายความร้อนไปแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะว่ามันช่วยได้เยอะไหมนะครับผม คือถามว่าผมลื่นไหมผมก็ลื่นนะ แต่เวลาเล่นไปสักพักเนี่ยมันจะร้อนแล้วก็กระตุกมากนะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือปุ่มควบคุมผมก็จะประมาณนี้ครับทั้งหมดนะ จริงมันมีแชร์โค้ดด้วยนะครับทุกคน แต่มันยังบั๊กอยู่นะ มันยังใช้ไม่ได้นะ เดี๋ยวผมถ้ามันใช้ได้เดี๋ยวผมจะมาแชร์อีกทีนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับผมก็คือต่อจากปุ่มเลยก็ไม่มีอะไรนะครับทุกคน ก็เพื่อนๆสามารถตั้งตามผมได้เลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ พวกรายละเอียดผมจะไม่เจาะลึกมากนะครับ เพราะว่าผมเห็นหลายช่องทำเยอะแล้ว เลือกรายละเอียดนะครับผม ผมก็จะมาให้ดูตั้งค่าคร่าวๆดีกว่านะครับ ว่าเราจะตั้งยังไงแล้วมันดียังไงนะครับผม อันไหนที่มันจำเป็นเนี่ยจะมาแนะนำให้เพื่อนๆฟังนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะ ระบบออโต้นะครับผม ผมก็จะปรับประมาณนี้เลย ก็เก็บของอัตโนมัติ ประมาณนี้นะครับ ไอ้ตัวเลือกเก็บอาวุธนี่ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ แต่ส่วนตัวผมเก็บหมดเลยนะครับผม ก็ดีกว่าเราไม่มีปืนนะครับผม ประมาณนี้นะ ต่อไปนะครับผม อันนี้คือผมแนะนำเลยนะ ตัวช่วยการหันตามทิศทางความเสียหายนะครับผม มันคืออะไรนะครับ ก็คือเวลาเราโดนยิงเนี่ย ตัวเราจะหันไปทางที่เราโดนยิงนะครับผม ก็คือมันช่วยในการ reflex มากๆเลยนะครับผม มันดีมากๆเลยนะ เราโดนยิงจากระยะไกลๆหรือว่าระยะใกล้เนี่ย คือเวลาเราจะหันไปสวนนะครับ เราสามารถ หันไปสวนได้อย่างเร็วเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปนะครับผม ก็คงไม่มีอะไรนะ เก็บทรัพย์สมบัติอัตโนมัติ ปีนนี่ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะ บางทีผมก็ยังติดบั๊กอยู่นะครับแบบปีนแล้วมันไม่ปีนให้ผมอ่ะ มันติดบั๊กอะไรอย่างเงี้ย ก็เพื่อนๆอาจจะเปิดไว้ก็ได้ แต่ผมปิดนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ร่มชูชีพก็อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ แต่ส่วนตัวผมตั้งเป็นด้วยตัวเองนะครับผม เพราะว่าเราจะได้เล่นบนอากาศได้ด้วยนะครับผม ประมาณนี้นะ ต่อไปก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ประมาณนี้ผมก็ปิดไปนะครับ อันเนี้ยมันต่างจากตัวช่วยความเสียหายยังไงนะครับผม ก็คืออันเนี้ยคือมันจะช่วยเวลาเราหันเข้ามุมนะครับ ก็คือสมมุติเราจะหลบไปหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ย เราก็เดินไปข้างๆ แล้วมันก็จะหันหน้าให้เรานะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็ผมปิดไว้นะ ผมเคยลองแล้วมันเหมือนจะดีแต่มันก็ไม่ดีนะ ครับผม ต่อไปก็สวมเกราะอัตโนมัติก็ปิดไว้นะครับผม ต่อไปนะผมก็คือการเคลื่อนที่นะ ผมก็จะวิ่งไว้เสมอเลยนะครับผม วิ่งไปเป็นยืนก็คือเรานั่งอยู่นะครับผม แล้วเราก็ยืนนะ ประมาณนี้นะครับ โหมดการหมุนกล้องผมก็จะ อันนี้ก็คือโหมดความหมุนกล้องก็คือ ความไวทั้งหมดเลยนะครับผม ทั้งไจโรหรือว่าความไวนิ้วนะครับ ผมจะแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆไม่อยากความไวเพี้ยนนะ ผมก็จะแนะนำเป็นคงที่ ถ้าอยากมันเร็วบ้างช้าบ้างนะครับ แล้วแต่การหันของเราเนี่ยก็จะเป็นเร่งความเร็วนะ แล้วผมก็จะเป็นคงที่ไปนะ ผมยังหาตายตัวไม่ได้นะครับ เพราะว่าเกมมันกระตุก ก็เลยผมก็จะมาแนะนำประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆลองไปปรับดูกันได้นะ ประมาณนี้ครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับผม ไปเรื่อยๆเลย การเคลื่อนที่ เราจะตั้งอาวุธนี่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรเหมือนเราจะ วางอาวุธหรืออะไรสักอย่างนะผมก็เปิดไปดีกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับผม delay อันนี้ผมก็อันนี้คืออีกอย่างหนึ่งที่ผมแนะนำเลยนะก็คือ delay การออกจากการตั้งอาวุธนะครับผม เหมือนกับข้างบนนะครับทุกคนก็คือมัน ผมไม่รู้ว่ามันตั้งอาวุธนี่มันหมายความว่ายังไงนะแต่ส่วนตัวผมว่าเปิดไว้ก็ดีนะครับผมมันช่วยในการเคลื่อนที่ของเราด้วยนะประมาณนี้นะครับ ไปครับการต่อสู้นะครับผม ก็เหนี่ยวไกก็ยิงด้วยตัวเองครับผมประมาณนี้เลยก็เพื่อนๆดูตามผมได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะเล็งผ่านศูนย์เล็งก็คือเวลาเราขึ้น scope นะครับผมก็จะเป็นสลับนะหรือว่ากดแล้วก็ซูมนะครับผมกดอีกทีก็คือไม่ซูมนั่นเองนะครับก็ใครกดค้างก็ปรับได้เลยนะครับผม ผมลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนก็คือลักษณะโฟกัสนะครับผมก็คือเวลาเราขยาย scope หรือว่าหด scope เนี่ยก็อย่าลืมปรับด้วยนะผมก็จะเป็นสลับนะครับผม ต่อไปนะผมการกระแทกประตูเร็วนี่อันนี้ผมก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งเลยว่าเปิดไว้ด้วยนะครับผมเวลาเราวิ่งไปชนประตูเนี่ยประตูมันจะเปิดให้เราเองนะครับผมเวลาเราวิ่งนะวิ่งไปชนเนี่ยมันจะเปิดให้เราเองนะครับครับประมาณนี้เปิดไว้ก็ดีนะครับผมต่อไปนะครับผมก็คือการช่วยเหลือนะบังคับ reload เนี่ยผมแนะนำว่าให้ปิดไว้ก็ดีนะครับผมคือเวลาเรา reload เนี่ยมันจะเหมือนกระสุนเราหมดเนี่ยมันจะ reload ให้เราเองนะครับผมก็แนะนำให้ปิดดีกว่านะเรา reload เองน่าจะง่ายกว่านะครับทุกคนแต่ถ้าใครอยากเปิดก็เปิดได้นะสวมใส่แผ่นเกราะทั้งหมดนะครับอันนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะ ผมเปิดไว้ดีกว่านะครับผมว่าน่าจะมีประโยชน์นะสำหรับใส่เกราะ ประมาณนี้นะครับผมต่อไปนะผมช่วยเล็งอันนี้เปิดแน่ๆเลยนะครับทุกคนใครไม่เปิดก็เปิดด้วยนะครับมันจะช่วยในการเรายิงด้วยนะครับผม พาหนะก็ไม่มีอะไรนะครับผมอันนี้ก็คือไจโรสโคปนะ ต่อไปก็ controller นะครับผมแล้วก็เส้นขอบอันนี้ก็คงไม่มีอะไรนะครับผมต่อไปก็ reset นะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนไปดู gyro ของผมว่า gyro ของผมเป็นยังไงนะครับผม อย่าลืมเปิดด้วยนะครับทุกคนถ้าเปิดเราจะใช้ด้วยนะครับอันนี้คือแกนย้อนกลับเนี่ยถ้าเพื่อนๆเปิด gyro มันจะสลับด้านกันนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆปิดเนี่ย gyro ก็จะปกติเลยนะครับ ประมาณนี้ผมก็เปิดไว้นะครับผมสถานะการใช้งานนะครับผม gyro เล็งผ่านศูนย์เล็งก็คือ gyro เวลาซูมนั่นเองนะครับ gyro การเคลื่อนที่ก็คือ gyro แบบเปิดตลอดที่เพื่อนๆเข้าใจนั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับผมก็คือความไวนะความไวผมก็ถามว่ายังแน่ใจไหมตอนนี้ยังไม่แน่ใจนะครับต้องรอไปสักพักหนึ่งนะผมก็อันนี้คือเท่าที่ผมปรับมาเล่นๆมานะครับผม ประมาณนี้ผมก็จะให้ดูความไวคร่าวๆนะทุกคนอาจจะไม่แน่ใจนะอันนี้ ผมจะให้ดูก่อนครับ ผมก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับใครดูไม่ทันก็สามารถย้อนคลิปได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ตอนนี้ก็คือความไวไจโรของผมนะครับต่อไปนะครับทุกคนก็คือ อินเทอร์เฟซนะก็ อินเทอร์เฟซ นี่ หลักๆผมก็จะไม่ค่อยมีปรับอะไรเท่าไหร่นะก็เพื่อนๆสามารถดูไว้ได้เลยนะครับก็ตั้งตามผมได้เลยนะมันไม่ค่อยมีอะไรนะครับทุกคน ตรงนี้สำหรับใครที่เล่น3นิ้วนะครับทุกคนผมลืมบอกก็สามารถเปิดปุ่มข้างๆได้นะครับผมปุ่มซ้ายก็คือปุ่มแยกยิงมาอีกอันหนึ่งนะครับผมก็ใครที่เล่น3นิ้วนะแต่ผมเล่น2นิ้วไงก็อาจจะไม่ได้ใช้นะแต่ผมก็เปิดไว้นะครับผมเผื่ออยากใช้จะได้หาเจอนะครับพยายามปุ่มยิงขณะยิงอัตโนมัติก็ประมาณนี้ผมก็เปิดเลยนะครับผมเปิดไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ พวกเอฟเฟกต์เวลาเรายิงโดนนะครับผมในพวกรูปเกาะพวกรูปอะไรนะทุกคนผมก็เปิดไว้สัก80พอนะมันจะบังสายตามากเกินไปนะครับ การเคลื่อนที่ก็ไม่มีอะไรนะครับผมผมก็แบบนี้เลยนะครับผมเปิดไว้หมดเลยนะครับ เพื่อนๆอาจจะถามนะครับว่าล็อกจอยสติ๊กได้ไหมล็อกปุ่มเดินได้ไหมหรือว่าปุ่มเดินขยับตามมือได้ไหมนะครับผมก็คืออันนี้เลยนะครับทุกคนล็อกจอยสติ๊กอยู่กับที่นะสำหรับใครที่อยากให้จอยสติ๊กเนี่ยมันไปตามมือเราแล้วก็กดปิดไว้นะครับแต่ถ้าใครอยากให้จอยสติ๊กอยู่กับที่ก็กดเปิดไว้ได้นะครับผมผมก็กดเปิดไว้นะ ประมาณนี้นะครับผมเพราะรู้สึกว่าจอยสติ๊กมันเพี้ยนบ่อยนะ ผมเป็นบ่อยนะเปิดไปก่อนแล้วกันให้มันอยู่นิ่งๆมันจะได้ไม่ทำให้เราเพี้ยนนั่นเองนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับต่อไปก็การแจ้งเตือนก็คงไม่มีอะไรนะครับผม ข้างล่างก็รีเซ็ตนะครับผมสำหรับใครที่ตั้งค่าแล้วมันรู้สึกว่าแปลกๆว่ามันอะไรยังไงเงี้ยเพื่อนๆก็สามารถรีเซ็ตได้เลยนะครับมันก็จะหายหมดเลยก็คือเริ่มต้นใหม่เป็นศูนย์เลยนะครับผมประมาณนี้ต่อไปนะผมก็คือความไวเวลาเราแตะหน้าจอนะผมก็จะปรับไว้ประมาณนี้นะครับก็เพื่อนๆสามารถเอาไปปรับตามได้เลยนะครับผม อันนี้ผมก็ ยังไม่แน่ใจว่ามันจะใช้แบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนนะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้สำหรับความไวนะผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิคการตั้งค่า Warzone ยังไงให้โปรนั่นเองนะครับทุกคนก็ตอนนี้เพื่อนๆเป็นยังไงบ้างในการเล่น Warzone นะครับผมส่วนตัวผมค่อนข้างกระตุกมากนะครับแล้วก็ frame rate ร่วงบ่อยมากเครื่องมันร้อนเร็วนะครับผมก็เลยทำการสั่งพัดลมระบายความร้อนมาแล้วเดี๋ยวรออีกสักวัน2วันนะครับทุกคนผมก็จะมารีวิวให้ดูนะครับว่าพัดลมระบายความร้อนเนี่ยมันช่วยในการเล่นเกม Warzone เนี่ยได้มากขนาดไหนครับถ้าใครชอบคอนเทนต์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับทุกคนไปเล่นเกม Warzone ให้สนุกกันนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ